สวัสดีจ้า เดี๋ยวมันจะให้เบิ่งอันนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็น เป็นปลอกแขนสำหรับคนที่เมารถเมาเรือ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบเก้าโครนเนาะ ร้อยห้าสิบเก้าโครนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ ใส่ได้ตลอดชีพดินี่ แกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็ซวยนิ้วหลุดอยู่เหมือนวันนั้นเลยมันเนี่ย เธอ มันมันแกะไม่ออก ฉีกได้เลยไหม
ฉีกออก
เนาะ
เพราะเดี๋ยวก็ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องใส่กันเมารถเมาเรือของเธออีก ยืมของแม่พินมารีวิวนะแม่น้อยซื้อไม่ได้แม่น้อยกินเป็นยาเม็ดสีเหลือง แต่ว่าแม่พินเนี่ยสามีไปซื้อให้เลย <laughs> เพราะว่าเที่ยวที่แล้วพากันเมาตาเหลือกตาซนนี่นะคะ มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะใช้ได้ตลอด เฮ้ยทำไมมัน อะไรวะเนี่ย
แค่เออ
นี่ไง มันก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ มันสองข้างเลยเหรอ
ข้างเดียว
ทำไมต้องใส่สองอันเลยเหรอ
ก็มีสองเส้นสองข้าง
มันจะมีเหมือนตัวยาอะไรอย่างสักอย่างอยู่ข้างในนะคะ มันจะเป็นเหมือนแผ่นแม่เหล็กนะคะ ใส่เข้าไปไว้ มันก็จะสัมผัสกับเส้นเลือดเนาะ ชีพจรเราใช่ปะ
เออเอาสีขาวมาไอ้ตรงเป็น
เป็นที่เส้นตุ๊บๆใช่ปะ
ตรงตุ่ม อ่ะ
ใส่ตรงนี้ใช่ปะ
อ่ะ
มันจะเอาตรงขาวๆนะคะ มันอยู่ตรงเส้นเลือดเท่านะคะ
สีประจน
กล่องหนึ่งมีสองอัน เราบ่ต้องใส่สองข้างนะคะ ใส่แค่ข้างเดียว มันก็แก่เมารถเมาเรือได้นะคะ เรือสิโยก เรือสิคอนยังไงก็บ่เป็นหยังนะคะ แบบนี้ดีมากๆเลยแม่พินซื้อมากล่องหนึ่งมีสองอัน เก็บไว้อันนึง อันนึงก็สิใส่ แต่ว่าแม่น้อยสิกินยาเอา แม่พินแล้วสิใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้อยบ่ทันได้ซื้อนะจ๊ะ ให้ดู เอาไปใส่เลย น่าใช้ไหม น่าใช้อยู่นะ ฉันว่าจะไปซื้อ เดี๋ยวฉันจะไปซื้ออยู่ ซื้อติดกระเป๋าไว้สักอันก็ดี
เพราะเราไปไหนก็สะดวกไง
ทุกทีใช้แต่ยาไอ้นั่นเม็ดสีเหลืองๆไง
อืม
ยาแก้แพ้เมืองไทย
เวลาไปแบบว่าเราก็ไม่ต้องกินยาสำหรับที่กินยายาก
มึงก็เก็บไว้เส้นหนึ่งดูเฮ้ย เก็บไว้สำรองใส่กล่องไว้อันนึง เดี๋ยวเขาสิไปเรือกันสองคนนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ